อ่ามองทีแรกๆเนี่ยมันเหมือนกับเลขกีฬาสีนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าจำนวนพจน์ที่ ห้าพันหกสิบลูกเอ้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คือเราจะแบ่งกันเป็นชุดใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมแปลว่าตัวถัดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดแรกเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวปึ๊บชุดต่อมามีอยู่สองตัวชุดต่อมามีอยู่สามตัวชุดต่อมามีอยู่สี่ตัวชุดต่อมาเนี่ยมีห้าตัวไอตัวเนี้ยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้ารวมกันแล้วจะได้สิบห้า สิบห้าในที่นี้หมายความว่าไอตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่สิบห้ามีทั้งหมดสิบห้าตัวที่จำเลขเลขหนึ่งได้เว้ยคือหนึ่งบวกไปถึงร้อยออกมามันจะได้เลขเท่ากับเลข ห้าพันห้าสิบ คิดแบบนี้เอาหนึ่งบวกกับร้อยกลายเป็นร้อยหนึ่งเอาสองบวกกับเก้าสิบเก้าก็ได้ร้อยหนึ่งเอาสามบวกกับเก้าสิบแปดก็ได้ร้อยหนึ่งมีทั้งหมดห้าสิบคู่คูณกันเสร็จออกมามันได้ห้าพันห้าสิบพอดีงั้นแสดงว่าถ้าหนึ่งบวกไปถึงร้อยแปลว่าตัวที่ห้าพันห้าสิบนะครับมันจะไปจบชุดที่ร้อยชุดหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปเรื่อยไปถึงร้อยเนี่ยแปลว่าตัวที่ห้าพันห้าสิบก็คือที่ห้าพันห้าสิบเอ็ดมันต้องขึ้นชุดใหม่มันต้องเป็นเลขหนึ่ง ห้าพันห้าสิบสองต้องขึ้นชุดใหม่กลายเป็นเลขสองไปเรื่อยๆฮะตัวที่ห้าพันหกสิบมันต้องขึ้นชุดมาห้าพันหกสิบต้องเป็นเลขสิบพอดีครับมันถึงตัวที่ห้าพันหกสิบแล้วอ่ะก็ตอบเลขสิบเลยดิจบเรียบร้อย